สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family นะคะ และวันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปไขปริศนานะคะเอ่อในห้องดื่มน้ำชาตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ ทุกคนก็จะมีผีโครงกระดูกนะคะ มานั่งดื่มน้ำชาเป็นแก๊งเลยนะคะ ในห้องน้ำดื่มน้ำชานอนชั้นสามของโรงเรียนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องก่อนที่จะไปไขปริศนาเราจะต้องไปแต่งตัวก่อนนะคะ ทุกคนแบบสวยๆนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปต้อง finish look ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกชุดให้ไอโกะกันดีกว่าค่ะทุกคนเอจะเอาชุดไหนให้ไอโกะดีนะ ชุดอ่าทุกคนเดี๋ยวนะชุดนี้ดีไหมทุกคนและแล้วเราก็มาตกอยู่ที่ชุดนี้นะทุกคนเนาะก็ถือว่าน่ารักนะคะทุกคนโอเคเนาะมันก็เป็น feel แบบนักเรียนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะเข้าไปในโรงเรียนก็ต้องแต่งแบบนี้สักหน่อยแบบนักเรียนเกาหลีเกาใจนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูทรงผมกันต่อเลยนะคะทรงไหนดีนะทุกคนทรงไหนน่ารักอ่าวันนี้ทรงไหนดีทรงนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน ทรงนี้ก็สวยนะ ผมสั้นหรือมัดแกะดีว่าจะเอาทรงไหนดีคะอุ้ยทรงนี้ทุกคนก็ว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีกันนะคะทุกคนอ่ะทำไมเปลี่ยนสีไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน สงสัยมันแบบบั๊กหรือเปล่า ทุกคนทำไมเปลี่ยนสีผมทรงไหนไม่ได้สักทรงเลย เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราเคยเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เราต้องกดออกเกมแล้วก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน ชึบ แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่นะคะ ทุกคนนี้ได้แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้างั้นเอาเป็นทรงผมนี้แล้วก็ชุดนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าชุดนี้กับทรงผมนี้ก็ถือว่าเข้ากันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปไขปริศนากันดีกว่านะคะ ทุกคนแล้วก็ลืมไม่ได้เลยคือหูฟังกระต่ายนะคะ ทุกคนก็ต้องแบบเอาไปใส่ด้วยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของช่องเราอยู่แล้วนะคะ คือหูฟังกระต่ายเนาะบางคลิปก็อาจจะไม่ได้ใส่ไปนะคะ ทุกคนโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนอะเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้หูฟังกระต่ายนะเข้าไปแบบน่ารักน่ารักก่อนนะคะ ทุกคนไหนนะอันนี้ไม่ใช่ชึบนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเอ่ออันนี้เลยเนาะอ่ะมาป้าหูฟังกระต่ายนะอุ้ยน่ารักนะทุกคนแบบนี้น่ารักนะคะ เอาแบบนี้ไหมก็ได้แล้วนะคะ ปรับก็แบบนี้ก็น่ารักแล้วโอเคเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปฝากน้องแมวไว้กับยูกิด้วยนะคะ ทุกคนไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครป้อนข้าวน้องแมวนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องแมวของเรานะคะ ไม่เราจะไม่ได้อยู่บ้านนะน้องแมวเลยไม่สามารถได้นี้ได้นะคะโอเคสปายเดี๋ยวพี่จะไปไขปริศนาให้ทุกคนได้ดูนะในห้องดื่มน้ำชาตอนสี่ทุ่มครึ่งหนูไปรออยู่กับยูกิก่อนได้ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปรอนะ จะไปเล่นกับลีโอด้วย โอเค อย่าทะเลาะกันนะไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง เอ่อ ที่บ้านยูกิ โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาสปายไปฝากไว้กับยูกิก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไม่มีใครป้อนข้าวเนาะ คือเราก็จะกลับมาแบบเกือบเที่ยงคืนเลยแบบดึกมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปฝากไว้กับยูกิก่อนนะคะ ยูกิ ว่าไงไอโก เออฉันว่าฉันน่ะจะไปไขปริศนาในห้องอ่ะ ห้องดื่มน้ำชาปกติอ่ะเราจะเห็นกันว่ามีผีโครงกระดูกอ่ะไปนั่งดื่มน้ำชาอยู่ห้องนั้นก็เลยว่าจะไปไขปริศนาว่ามันจะมีอะไรแบบจริงหรือเปล่าอ่ะ ก็ว่าจะมาฝากสปายไว้อ่ะ อ๋อได้ได้ได้เอาไปฝากไว้ข้างในเลยลีโอก็อยู่นั่น โอเค เดี๋ยวฝากให้ข้าวให้สปายกินด้วยนะ ฉันอาจจะกลับดึกนิดหน่อยเดี๋ยวจะมารับ โอเคโอเค ไปไปไป ชืบโอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาสปายไปฝากไว้กับลีโอก่อนนะ นี่ลีโอสปายพากันรออยู่นี่นะ พี่จะไปไขปริศนาแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเดี๋ยวพี่จะมารับนะลีโอก็อย่ากัดสปายสปายก็อย่าทะเลาะลีกับกันกับลีโอนะ อย่ากัดกันนะสองตัวเนี้ยทะเลาะกันดีเล่นกันดีๆนะ เดี๋ยวยูกิให้ข้าว โอเคครับ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปไขปริศนากันเลยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าเราฝากสปายไปแล้วเนาะ ยูกิอย่าลืมให้ข้าวสปายด้วยนะ เดี๋ยวจะมารับช่วง สามทุ่มเฮ้ยไม่ใช่สิห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน โอเคโอเค โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปขี่จักรยานก่อนเนาะแต่ว่าก่อนจะไปเราก็ต้องไปแบบเติมพลังก่อนเนี้ยก็แปดโมงแล้ว ชืบโอเค เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานนะคะ ไปทาน สะเดี๋ยวอากาศร้อนอย่างเงี้ยใกล้สงกรานต์แล้วไปทานไอติมดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวว่าเราว่าจะไปกินไอติมมะม่วงนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวมากินที่คาเฟ่กันค่ะทุกคน ชืบ อ่าจอดรถเลยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ จะบอกว่าอากาศนะคะ เออตอนนี้อ่ะร้อนมากเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็เข้าฤดูร้อนกันแล้วนะคะ ทุกคนร้อนมากๆเลยค่ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเลือกเอาไอติมมะม่วงก่อนนะอันนี้ใช่ไหมเออสี่ร้อยห้าสิบบาท โอเคทุกคนก็คือวันสงกรานต์นะคะ อีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะคะ ทุกคนจะไปเล่นน้ำที่ไหนกันบ้างคะทุกคนแต่ว่าส่วนเรานะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นน้ำอยู่ที่บ้านหรือว่าจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนนะคะ ทุกคนแต่น่าจะได้เล่นอยู่บ้านเลยเนาะเหมือนทุกๆปีนะคะ ทุกคนแต่จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เข้าฤดูร้อนแบบเต็มตัวแล้วคือมันร้อนมากๆเลยค่ะ ต้องหาอะไรกินแบบเย็นๆตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนเนาะก็คืออากาศมันร้อนมากเลยค่ะ ก็แบบดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเป็น heat stroke นะคะ โอเคเดี๋ยวพอเรื่องนั้นไว้ก่อนนะคะ ในที่สุดไอโกะก็กินเสร็จนะคะ รอนานมาก แต่ว่าก่อนจะไปนะคะไอโกะก็ต้องหน้าแดงแบบเขินไอติม อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าทรงผมนี้นะคะไม่ค่อยได้ทำลง YouTube เลยหรือว่าแบบ น่าจะไม่เคยเลยนะน่าจะไม่เคยทำลงเลยนะคะทุกคนหรือว่าเคยก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเนาะแต่น่าจะเคยแหละทุกคน เนาะแต่ว่าจะบอกว่าทรงผมนี้จะบอกว่ามันก็เข้ากับหูฟังกระต่ายของเราได้แบบดีเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็เข้าได้เกือบทุกทรงผมเลยนะคะทุกคนแบบแต่ว่าทรงผมทุกทรงผมมันก็น่ารักแหละเนาะทุกคนแต่ว่าแต่พอเรื่องนั้นไว้ก่อนเราก็จะต้องขี่รถจักรยานไปที่โรงเรียนนะคะเพื่อที่จะไปตามหาผีนะคะทุกคนก็คือผีโครงกระดูกเนาะจะบอกว่าผีโครงกระดูกนี้นะคะแบบเป็นแก๊งเลยนะคะมาแก๊งสี่คนเลยค่ะทุกคนแบบสี่สาวเลยหรือเป็นผู้ชายก็ไม่แน่ใจค่ะแบบสี่หนุ่มนะคะทุกคนไอ้มาสี่คนนะคะทุกคน หรือว่าน้องมาสี่คนก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่าโครงกระดูกเนี่ยคือถ้าเราอ่ะจะไปต่อสู้นะคะทุกคนอาจจะต้องพากันมาหลายคนนิดนึงนะแต่ว่า ถ้าเป็นโครงกระดูกอะไม่ต้องเอามาหลายคนก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าโครงกระดูกอะมันอ่อนแอมากเลยค่ะทุกคนคือใช้หมัดต่อยนิดเดียวก็คือแบบตุยแล้วเนาะไม่เหมือนผีแบบด้านบนเนาะก็คือแบบถ้าเกิดเป็นผีที่มีเนื้อหนังนี่โอ้โห สามสี่คนก็เอาไม่อยู่นะคะทุกคนเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูก่อนนะคะทุกคนตอนเช้านะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่ามันก็จะปกติดีเลยนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะพอตอนเย็นปุ๊บ เริ่มและทุกคนตั้งแต่ประมาณแบบ ทุ่มหนึ่งจนถึงประมาณห้าทุ่มนะคะทุกคนแล้วเราก็มีห้องหนึ่งที่สงสัยมากๆเลยนะคะก็คือ ห้องนี้นั่นเองค่ะทุกคนก็คือห้องนี้นะมันก็จะมีโครงกระดูกแต่เราไม่แน่ใจนะคะว่าตอนกลางคืนมันขยับได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าคลิปรวมมิต meeting ผีสิงสุดหลอนนะคะที่เราลงไปเนาะคือยอดวิวมันก็ดีแหละแต่ว่าเราอะไม่ได้เอาผีตัวนี้แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนกลางคืนมันเคลื่อนที่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนว่าเดี๋ยวจะไปพิสูจน์เนาะว่าน้องเดินเคลื่อนที่ได้ไหมแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น ผีที่ในห้องศิลปะที่เราเคยทำคลิปลงไปนะคะทุกคนคือเป็นตัวแข็งเลยนะคะแบบทำท่าแบบแอะนะคะ อ่ะห้องนี้นะคะก็เป็นผีสีทองนะคะตีลังกาอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ห้องนี้ก็เข้าไปไม่ได้เช่นเดิมนะคะและห้องนี้ที่ทุกคนรอคอยนะคะทุกคนก็คือห้อง โครงกระดูกดื่มน้ำชานั่นเองนะคะทุกคนคือห้องนี้เลยนะคะทุกคนก็แบบมีพรมให้นั่งสี่สี่เขาเรียกว่าอะไรสี่พรมหรือสี่ตัวค่ะทุกคน ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ยังมีแบบถ้วยน้ำชาอะไรอย่างนี้อยู่นะคะทุกคนมีถ้วยน้ำชาแบบยังหลงเหลืออยู่แบบโครงกระดูกอาจจะลืมกลับบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนหรือว่าแบบตรงนี้คือที่รวม meeting เอ่อ รวมเพื่อนๆของผีก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจังหวะนี้เราก็ขอแบบ เต้งเอ้ยเต้งอะไรตั้งเวลาอุ้ย เต้งอุ้ยทุกคน เวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะสี่ทุ่มเออหนึ่งนาทีทุกคนโครงกระดูกเขามานั่ง meeting กันแล้ว หรือว่าอันนี้เป็นแบบที่ที่โครงกระดูกเขาจะมาสังสรรค์กันนะทุกคน ดูดิโอ้ สี่คนอ่ะเราก็ไม่ได้ยินเสียงเราด้วยนะหรือว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆค่ะทุกคน เออทุกคนคือเขาเหมือนเขานัดกันมาทุกคนอยู่บ้านคนละบ้านกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเดินไปใกล้ๆเขาแล้วก็ลองไปสะกิดเขาสักนิดนึงดูดิโอ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยเขาต่อยได้ทุกคนคือเขาแบบทำมือแบบเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้เราเอาที่ต่อยออกนะคะ ทุกคนก็คือที่ทำหมัดนั่นแหละทุกคนเราเอาออกเนาะนี่ไงเอาเข้ามาแล้วต่อสู้ไหมล่ะอ่าใครจะแน่กว่ากันเออโอ้ทำไมฉันต่อยไม่โดนเขาเลยอะทุกคน เออเราต้องเล่นเหลี่ยมนะคะโครงกระดูกเนาะเพราะว่าโครงกระดูกมันก็แบบ มันก็ไม่ค่อยดึกดำบรรพ์เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะมันไม่มีเนื้อนะมันมีแต่โครงกระดูกแล้วก็แบบสามารถทำให้เขาตายได้แบบเร็วๆเลยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เลือดเรามันก็ไม่สู้ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องวาร์ปมาที่ร้านคาเฟ่นะคะแล้วก็ขอกินน้ำก่อนละกันเอ้ยกินแพนเค้กนะทุกคนแบบทำให้เลือดมันเต็มเนาะมันก็มีวิธีอยู่นะคะทำให้เลือดเต็มเนาะโอเคเลือดเราก็เต็มพร้อมจะไปสู้กับโครงกระดูกของเพื่อนๆของเออเจ้าโครงกระดูกที่นอนแน่นิ่งไป โอ้น่าสงสารจังทุกคนขนาดเขาเป็นโครงกระดูกแล้วเขาก็ยังจะมาตายซ้อนอีก <laughs> โอเคเพื่อคลิปเราก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวเออเราจะพาทุกคนไปรักษานะคะขอโทษด้วยนะคะโครงกระดูกน้อยอุ้ยนี่ไงทุกคนเพื่อนนางมาแล้วนี่เธอมาดูศพเพื่อนเธอเร็วเธอทำอะไรเพื่อนฉันเธอต้องตายโอ้ยเสียงแหลมเชียวโอ้โหตลกเสียงตัวเองมากเสียงเมื่อกี้เลยทุกคนโอเคมาคือเลือดเราเพิ่งจะลดนะคะก็คือเราก็ต้องเล่นเหลี่ยมแหละทุกคนวิ่งไปแล้วก็ต่อยวิ่งไปแล้วก็ต่อยนะคะทุกคนมันทำให้แบบโครงกระดูกไม่รู้เรื่องนะคะโอเคฮึบชื่อโอ้โหโอเคเฮ้ยทุกคนสองตัวแล้วนะไปเหลืออีกสามตัวฮะเออเหลืออีกสองตัวนะคะทุกคนเพราะเราอ่ะแล้วแขนคุณลุงคนนี้เขาเป็นอะไรอะแขนพี่คนนี้เขาเป็นอะไรอะแขนเขาขยับเหรอเขาเรียกเพื่อนมาช่วยเหรอมาเร็วมาช่วยเพื่อนเธอเร็วมาดูศพเพื่อนเธอที่ตายซ้อนอีกสองตัวนี่โอ้โหนี่ไหมเพื่อนเธอเขาควักเรียกแล้วนะเห็นไหมนะมือแนวแนวแนวอยู่นะฮึบชึบอ่ามาเล่นเหลี่ยมเหมือนเดิมเลยจ้าเออเออวิเลือดเรามันก็แบบมันมันก็พอได้นะคะทุกคนตัวต่อไปน่าจะทำได้อยู่แหมคิดว่าจะทำฉันเหรอไอ้ฉันจะตายแล้วเอาก็ตายจริงด้วยนะคะทุกคนเสียงน่ากลัวมากอ่ะเหลือตัวสุดท้ายแหละเลือดเราก็แบบไม่เป็นใจนะคะทุกคนโดนตัวเมื่อกี้เนาะเลือดเราก็แบบไม่โอเคเท่าไหร่แหละตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าจะไปตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วนะทุกคนจะไปกินข้าวตอนนี้มันก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบต่อสู้ให้มันเสร็จนะคะทุกคนตัวนี้จะไหวไหมก็ไม่รู้นะทุกคนน่าจะไหวอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าโครงกระดูกมันก็แบบมีความอ่อนแอนิดนึงนะคะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วมานี่มานี่เดินมานี่ทำไมเดินช้าจังล่ะโครงกระดูกตัวนี้เขามีความแบบเดินช้านะคะทุกคนเนาะเธอทำไมไม่วิ่งเหมือนเราล่ะเพื่อนๆเธอกวักเรียกไปช่วยแล้วนั่นคือทุกคนค่ะตอนนี้คือเราอย่าทำให้โครงกระดูกตัวนี้นะคะต่อยโดนเรานะทุกคนโอเคทุกคนไม่น่าเชื่อเราทำโครงกระดูกตาย ทั้งหมดเลยเหรอ แล้วทุกคนดูเลือดเรา โอ้โห ดูโครงกระดูกขนาดตาแล้วยังมือขวักเรียกเลยทุกคนดูดิ โอ๊ย <laughs> คือมันไปได้ไงทุกคน เขาพากันตุยแล้วเหรอ แล้วห้องดื่มน้ำชานี้ก็ฉันก็ครองคนเดียวจ้าโครงกระดูกไม่สามารถมาได้แล้ว แต่พอวันใหม่ก็เขาก็มานั่งกินเหมือนเดิมนะคะทุกคนอะ โอเคนะคะ ทุกคนดูตรงนี้ซีวิวดีมากทุกคน ในที่สุดโครงกระดูกเขาก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตุยยกแก๊งเลยค่ะทุกคน แก๊งนี้จะบอกว่าแก๊งนี้นะคะ เรามาลองได้นะทุกคน แก๊งนี้เฟี้ยวมากค่ะทุกคน โอ้โห เลือดอึดมากค่ะ แต่ละคน ไม่ใช่คนสิเขาเป็นโครงกระดูกแต่ละตัวเหรอเขาเรียกตัวน่าจะใช่นะคะทุกคน โอเคนะคะ เอาเข้าห้องผิด จะกลับบ้านแต่ไปเข้าห้องสมุดเฉย แล้วเราก็ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเข้านอนแหละ แต่ว่าเราต้องไปรับสปายเหมือนเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะ ทุกคน คือจะบอกว่าเรางงมาก คือเราฆ่าโครงกระดูกได้ คือแบบ เฮ้ย ฆ่าได้ไงอะ โอ้โห เหมือนโครงกระดูกทั้งสี่ตัวนี้นะคะ เขาจะแบบนัดกันเนาะ ก็คือทำให้ทุกคนในโรงเรียนออกไปกันหมดก่อน แล้วเราเราเราโครงกระดูกก็จะมาช่วง เอ่อ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็จะนัดกันมานั่งกินน้ำชาดื่มน้ำชากันอยู่ในห้องนี้นะคะ ทุกคน เอ๊ะ หรือว่า เขาอะจะ ตุยอยู่ตรงนี้แล้วก็คือตุยเป็นแก๊งนะคะ เอาเอาเอาเลยบ้านแล้วเลยบ้านแล้วไอ้โก โอเค ตุยเป็นแก๊งนะคะ ทุกคนก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ